ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อู่ขสพัฒนาครับพามาดูรถตีดินครับคันนี้ครับ รถตีดินขสพัฒนา กับ โฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ตัวนี้ตู้แอร์เย็นฉ่ำครับ คันนี้ก็จะเป็นสเปค เครื่อง P11 ปั๊ม23ช่วงล่าง12โซ่48โรตารี่ก็น่าจะอยู่ที่2 เมตรกว่าๆฮะไม่ถึง3 เมตรดี ก็จะน่าประมาณนั้นแหละครับพอดีไม่ได้วัดไม่ได้ถามเจ๊นะฮะ ก็โรตารี่ก็สเปคตัวไปนะครับ ของรถตีนี่แหละของตัวใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็น รถตีดินนะครับของ อู่ขสพัฒนานะครับ ก็ก่อนหน้านี้เรารีวิวให้ดูกันไปแล้วนะฮะขณะที่รถลงทำงานนะครับก็คงจะได้ดูกันไปแล้วสำหรับคลิปขสพัฒนาคันนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ขึ้นมากลับมาบ้านนะแล้วก็ถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนที่อยู่ บนเขาเรียกอะไรบนบก <laughs> ไม่ใช่ในนานะครับให้เห็นกันจะๆนะฮะรูปโฉม ก็ สเปคทั่วไปครับ เท่ากันหมดนะฮะ ก็อยู่ที่เหลือก็อยู่ที่รูปโฉมนะครับรูปโฉมของตัวรถนะครับ ว่าท่านจะชอบแบบไหนหรือว่ายังไง นี่ก็เป็นรถใหม่ฮะประกอบขึ้นมาก็ ตีได้ยังไม่กี่ไร่ครับคันนี้ เนี่ยปั๊มตัวเดินนะครับ เครื่องเขาเป็นเครื่อง P11 Hino นะฮะ Hino P11 360 แรงประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นปั๊มดีเซล อันนี้ชุด อะไรอะเขาเรียกคอมแอร์นะครับ นี่มอลม กรองอากาศนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ก็คือรถตีดินขสพัฒนา
ได้ครับ
เนี่ยข้างหน้าพัดลมระบายอากาศนะฮะ ระบายความร้อนนะไม่ใช่ระบายอากาศ
ได้เลยครับ ให้อยู่คลิปเดียวกันเลย
ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวฮะเดี๋ยวเราไปชมกันฮะเดี๋ยว นะฮะลูกพี่หมุนให้ดูฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันไปยาวๆเลยนะฮะแล้วก็ขอ ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากฮะคลิปนี้เราให้แค่ดูรายละเอียดครับนี่ครับ หมุนนะครับเนี่ยกลางปีกนะครับ โอเคลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ต้องรอเช้าหน่อยมันจะติด
ครับ
เนี่ยจะเลิกปลาคาร์ฟนั่นก็ขาย
ครับผมถ้ารถตีดินเนี่ยถ้าเป็นรถใหม่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
1.7 ล้าน
1.7 ล้าน
แล้วก็มีข้างในกำลังทำปิดประตูให้
วาง วางวางเงินดาวน์ได้
ก็
ได้ไหม
ได้
ได้ได้โอเค ไม่เผื่อลูกค้าถามมาผม
ดาวก็ 50%
50% ครับ
เนี่ยมือสองก็กำลังทำให้